ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาซื้อเมล็ดไลทอปนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะคะ ขายเมล็ดไลทอปทั้งฝักเลย ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันคุ้มกว่าเพราะราคาถูกกว่าซื้อแบบเป็นเมล็ดอะนะคะ อย่างที่เคยเห็นก็คือ 50 เมล็ด 100 บาท ส่วนราคาต่อฝักก็ประมาณ 70-100 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเขาอีกทีนึง แต่การซื้อแบบฝักเนี่ยมันมีความเสี่ยงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความเสี่ยงนั้นคืออะไร ที่เห็นนี่ก็คือฝักที่เพิ่งตัดออกมาจากต้นที่เลี้ยงเองนะคะ ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยสภาพของฝักเนี่ยสมบูรณ์มากค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาฝักไปล้างเพื่อที่จะเอาเมล็ดกันนะคะ อุปกรณ์แล้วก็วิธีการล้างฝัก ของไลทอปเนี่ย ได้อธิบายเอาไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ย้อนกลับไปชมคลิปนั้นได้นะคะ เราก็จะเอาฝักแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ปากฝักของเขาเนี่ยเปิดออกแล้วก็ เมล็ดก็จะร่วงออกมานะคะ อันนี้เราก็แช่ไว้แล้ว แล้วก็ปากฝักเริ่ม จะเปิดแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ทำการเขี่ยๆแคะๆและมันก็ ทำให้รู้ว่าฝักสองฝักนี้ไม่มีเมล็ดค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าฝักไหนมีเมล็ด แล้วก็ฝักไหนไม่มีเมล็ดนะคะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆตัดสินใจที่จะซื้อเมล็ดไลทอปแบบเป็นฝักมานะคะ อยากให้เพื่อนๆเลือกพ่อค้าแม่ค้าที่ไว้ใจได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้ว แล้วก็เราเจอฝักที่มันไม่มีเมล็ดนะคะ สรุปนะคะ การซื้อแบบฝักเนี่ยข้อดีก็คือราคาถูกค่ะ แล้วก็ได้เมล็ดเยอะนะคะ ข้อเสียก็คือ เราอาจจะเจอฝักที่ไม่มีเมล็ดอย่างที่ได้บอกไปนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แค่สายพันธุ์เดียวนะคะ ส่วนการซื้อแบบเมล็ดเนี่ยข้อเสียคือราคาค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนข้อดีของการซื้อแบบเป็นเมล็ดมาก็คือเขาจะมิกสายพันธุ์มาให้เรานะคะ เราก็มาลุ้นอีกทีนึงนะคะ เราอาจจะได้สายพันธุ์แปลกๆหายากมาก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการเพาะไลทอปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ